วันนี้ผมจะมาหยอดตู้เซเว่นกันนะครับ
I gotta convince myself I don't want it.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง August Story Channel นะคะ วันนี้ออกัสจะพามาหยอดตู้หยอดเหรียญเซเว่นนะคะ ครั้งแรกนะคะ ไปดูกันนะคะว่าน้องจะหยอดเอาตัวไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สินค้าหมดชั่วคราว เอาอะไรอ่ะ กดยัง
เงินสด
เลือกช่องทางการชำระเงินไอ้ยะเสียบเงินเข้าไปค่ะ เสียบให้ถูกรูนะคะ ดึงเข้าไปแล้ว17 บาท มาแล้วมาแล้ว ไหนมาแล้วเหรอ โอ้โห ช่องทางเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันเขียวก่อนลูกนั่นรับได้ เปิด ตังทอนด้วย โอ้ยเก่ง <laughs> กดเป็นแล้วสำหรับเซเว่นหยอดเหรียญนี้ก็ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลบางจากนะคะ ที่ไหนมีบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ดูด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับคลิปออกัสหยอดเหรียญตู้เซเว่นครั้งแรกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง August Story Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ